สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งอัน หลานหลานเขาเล่นอันนี้เขาเฮ็ดเองว่าซั่นเฮ็ดเองกับเพื่อนเขาเนาะ นี่แหมสนูสนูบ้านเฮาเอิ้นสนูเนาะอย่าเล่นทรายลูกสนูว่าวสนูว่าวแต่เขาเอามาจับแกงจั่งซี้เนาะโอ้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  โอ้พุ่นน่ะเออ โอ้ เอออันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮ็ดเองค่ะนี่ เฮ็ดเองทำเองแบบเด็กๆค่ะแบบเด็กๆเพิ่นเฮ็ดเอง ใส่มาให้ยายเบิ่งกันนะลูกมันเป็นแบบใดมาให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะเด็กน้อยเฮ็ดเองนี่ค่ะเด็กๆทำเองนี่ นี่ก็เป็นหนังยางมัดซื่อๆนี่ค่ะก็เป็นไม้ไผ่ เป็นไม้ไผ่แล้วก็ไปเหลานี่นี่นี่เอาไปเหลาจั่งซี้เนาะ ไปเหลาบาดนี้ก็มีหยังนี่ริบบิ้นเนาะอันนี้เป็นริบบิ้นริบบิ้นแบบ เฮ็ดตึงๆเด้อค่ะนี่มัดก็ต้องมัดตึงๆเนาะ นี่ริบบิ้นเส้นส่ำนี่ค่ะ ริบบิ้น ริบบิ้นอันเฮามาเฮ็ดอันของขวัญนั่นบ่บักหล่าหรือว่าริบบิ้นแบบใดนี่ แต่ว่าสอยเป็นน้อยๆแม่นบ่สอยเป็นส่ำนี่แม่นบ่
ริบบิ้น
เฮาเอามาสอยเอามาแสกเอามาอันนี้
ริบบิ้นเรียบ
เออเอามาแหก เอามาแหกบัดกันนี่เอามามัดใส่กันกับไม้ไผ่จั่งซี้ค่ะดึงตึงๆให้ไม้ไผ่งู ให้ไม้ไผ่โค้งๆแบบนี้ดึงให้มันตึงๆแล้วก็มัดเอาหนังยางมัดค่ะสองข้างนี่ นี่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  นี่คือภูมิภูมิปัญญาชาวบ้านเด็กอันอีสานเฮาเอาแกงให้เพิ่นเบิ่งอีกเอาดังคักเด้เอาเอาแกงไปลูก เอา โอ้ มื้อนี้ ยังสิกะม่วนแล้วค่ะเด็กเด็กอีสานเฮา นี่ <laughs> พอแล้วลูกพอพอก่อนเออ ไปเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องผู้ใด อันมีลูกหลานพาลูกหลานเฮ็ดเพลินดีอยู่เด้อค่ะนั่งเบิ่งอันเขาเฮ็ดเขาเล่นก็เพลินดีอยู่ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับเก่งมากลูก